สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับช่อง Funny Time with Susie กันอีกแล้วนะคะ ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่าประสบการณ์สอบ GED นั่นเองนะคะ ค่ะทุกคน ไปเริ่มกันเลยค่ะทุกคน แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ เราขอ อนุญาตหันมองอันนี้นิดนึงค่ะ เพราะว่าเราจดสคริปต์ใส่อันนี้เนาะใส่ iPad เนาะ เราขอตัวช่วยนะคะในการ อ่านจากหน้าจอ iPad นะคะ วันนี้เราจะมาบอกแบบละเอียดยิบเลยนะคะว่าการสอบ GED คืออะไรนะคะเผื่อหลายๆคนนะคะยังไม่รู้นะคะว่ามันคืออะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกกันนะคะ โอเคค่ะทุกคน ไปเริ่มกันเลยนะคะทุกคน GED คืออะไรนะคะ GED ก็คือ General Education Development นะคะ ก็คือเป็นการสอบเทียบวุฒิม.ปลายของอเมริกานะคะ ค่ะ ก็คือถ้าเราสอบ GED เสร็จเนี่ย ก็คือเราก็คือจบม.6 แล้วนะคะ ก็คือไม่จำเป็นต้องเรียนม.ปลายนะคะ ไม่จำเป็นต้องเรียนม.4 ถึงม.6 นะคะ ค่ะคำถามต่อไปนะคะ GED มีกี่วิชาแล้วก็มีวิชาอะไรบ้างนะคะ GED นะคะมี 4 วิชาค่ะ มีวิชา Math Science Social Study แล้วก็ RLA นะคะ หรือว่า Listening to Language Art นะคะ ก็เป็นภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ ค่ะ แล้ว 4 วิชานี้นะคะ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะคะทุกคน ค่ะ แล้วก็ GED เนี่ย ก่อนที่จะสอบ GED จริงได้นะคะ เราก็ต้องสอบ GED Ready นะคะ ซึ่ง Ready เนี่ย เราต้องได้ 155 ขึ้นไปถึงจะผ่าน ถึงจะจองสอบจริงได้นะคะ ต้องได้155 เต็ม 200 นะคะ ค่ะ ส่วนสอบจริงเนี่ย ถ้าเราได้ 155 แล้วเราก็สามารถจองสอบจริงได้ แล้วก็สอบจริงเนี่ยต้องได้ 145 เต็ม 200 ถึงจะผ่านนะคะ คือโจทย์เนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเนาะ แล้วก็ วิชาการสอบเนี่ยการสอบเหล่านี้เนี่ย ก็คือจะใช้ Math นะ จะใช้ เวลา 120 นาทีนะคะ ก็คือ 2 ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ส่วน Science นะคะ เราจะใช้เวลา 90 นาทีนะคะ ประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ Social Study เนี่ยก็ใช้เวลา 80 นาทีนะคะ แล้วก็วิชาสุดท้ายนะคะ RLA นะคะ หรือว่า Reasoning through Language Art นะคะ ใช้เวลา 155 นาทีค่ะ ค่ะ แล้วก็ Math เนี่ยจะเป็นวิชาที่ง่ายสุดนะคะ ก็คือเนื้อหาที่ออกสอบเนี่ยจะเป็นเลขม.ต้นนะคะ มีม.ปลายนิดนึงนะคะ ก็คือเรื่องฟังก์ชันแล้วก็ แบบเป็นกราฟนะคะค่ะ แล้วก็ Science เนี่ยก็จะเริ่มยากขึ้นมานิดนึงนะ แต่ว่าไม่ได้ยากมากนะคะทุกคน ก็คือจะเป็นวิทย์ม.ต้นเนาะ จะมีพวกชีวะฟิสิกส์แล้วก็ดาราศาสตร์นะคะ พวกโลกนะคะ Earth นะคะ ก็มีเคมีนิดนึงด้วยนะคะค่ะทุกคน แล้วก็ Social Study เนี่ยค่ะ วิชานี้ก็จะเริ่มยากขึ้นมานิดนึง แต่ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะคะ ไม่ได้ยากเกินความสามารถนะคะทุกคน ก็คือแต่วิชานี้เนี่ย จะเป็นสังคมของอเมริกานะคะ ไม่ใช่สังคมของบ้านเรานะคะ แล้วก็ไม่ใช่สังคมอังกฤษด้วยค่ะ เป็นสังคมอเมริกาเนาะ ก็คือวิชานี้เนี่ยจะต้องใช้วิเคราะห์ จะเป็น แบบ สังคมอเมริกา ประวัติศาสตร์อเมริกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีเนื้อหาการออกสอบก็จะมี Civic and Government นะคะ แล้วก็มี History นะคะ แล้วก็ Economic นะคะ แล้วก็จะมี Geography ออกนิดเดียวนะคะ ค่ะ ต่อไปวิชา RLA นะคะ ก็คือวิชานี้จะยากที่สุด ยากสำหรับเรามาก ยากมาก ซึ่งวิชานี้เนี่ย จะเป็น reading หมดเลยนะคะ เป็นการอ่านส่วนซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็มี grammar นะคะ 2 ข้อนะคะ แล้วก็แต่ว่า 2 ข้อเนี้ยก็คือจะมีอีก 5 ข้อย่อยที่ต้องตอบนะคะ ค่ะ แล้วก็ วิชานี้นะต้องเขียน essay ด้วยนะคะ วิชา RLA เนี่ยนะคะ ต้องเขียน essay เราไม่แน่ใจว่าต้องเขียนคำเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าจำไม่ผิดต้อง 450 ขึ้นไปนี่แหละ แต่ว่าเราก็เขียนไม่ครบนะคะ แล้วก็ essay ที่ต้องเขียนเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับ argument นะคะ การโต้เถียงของสองฝั่งนะคะ เขาจะให้เราเลือกนะคะว่าเราจะอยู่ฝั่งไหนนะคะ แล้วก็การสอบนะคะ ก็จะเป็นการสอบแบบคอมพิวเตอร์นะคะ ทุกวิชาเลยจะเป็นการสอบกับคอมนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใส่ชุดนักเรียนไปสอบนะคะ ใส่ชุดธรรมดาแบบสุภาพเรียบร้อยนะ แล้วก็ต้องนำพาสปอร์ตไปยืนยันตัวตนทุกครั้งที่ไปสอบนะคะ ช่วงโควิดเนี่ยเราก็ต้องใส่แมสนั่งสอบตลอดเวลานะคะ แล้วก็ก่อนเข้าห้องสอบเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ตรวจตัวตรวจสิ่งของที่เราพกมาห้ามเอาอะไรเข้าไปอะไรแบบนี้ค่ะ แบบใครเคยไปสนามบินเนี่ยจะรู้ว่าแบบจะมีไม้เอาไว้ตรวจแล้วก็กางแขนตรวจอะไรแบบนี้ ตรวจแบบนั้นเลยก่อนเข้าห้องสอบนะคะ ก็ควรไปถึงก่อนเวลาสอบนะคะ 15 นาทีนะคะ แล้วก็สอบวิชาไหนก่อนก็ได้นะคะ จะสอบแบบ วันนี้วันเดียว 4 วิชารวดก็ได้ หรือแบบจะเดือนละวิชาก็ได้ หรือว่าอาทิตย์ละวิชาก็ได้นะคะ ค่ะ ก็ต่อไปนะคะมาพูดเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าใช้จ่ายของเรานะคะ ที่เราใช้ไปทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือค่าใช้จ่ายในการสอบ math นะคะ ก็คือเราสอบช่วงเดือนมิถุนาปี 2021 นะคะ ค่าตอนนั้นเนี่ยค่าสอบอยู่ที่ 75 ดอลอยู่ที่ประมาณ 2,400 กว่าบาทนะคะ แล้วก็วิชานี้เราสอบรอบเดียวก็คือผ่านเลย ต่อไป Science นะคะ เราสอบ 2 รอบนะ รอบแรก 75 ดอลอยู่ที่ 2,500 กว่าๆรอบแรกเราไม่ผ่านนะคะ ได้ 140 ก็คืออีก 1 คะแนน รอบ 2 75 ดอลอยู่ที่ 2,600 กว่าบาท แต่รอบนี้เราผ่านนะคะ เราได้ 162 คะแนนค่ะ ค่ะ ก็ เป็นอะไรที่ดีมากค่ะ รอบแรกเรารู้เลยว่าทำไมเราถึงไม่ผ่าน ก็คือเราสะเพร่านั่นแหละค่ะ ก็คือวิชา Science เนี่ยก็จะมีแบบมีคณิตอยู่ด้วยนะ เราพลาดคณิต 3 ข้อเลยเลยไม่ผ่าน ส่วน Social Study นะ เราสอบ 2 รอบเหมือนกัน รอบแรกอยู่ที่ 80 ดอล ตอนนั้นคือแบบเราเว้นเดือนไว้นานมากแบบสอบ Science เสร็จแล้วแบบเราเว้นไว้ประมาณ 4-5 เดือนเลยแล้วถึงค่อยมานั่งอ่านโซเชียลแล้วก็ไปสอบ แล้วตอนนั้นค่าสอบขึ้นแล้วนะคะ ค่าสอบนี่ขึ้นมา 80 ดอลตอนวันที่ 1 ตุลาคม ปี 2021 ที่ผ่านมานะคะ เราสอบโซเชียลเนี่ย2รอบ รอบแรกอยู่ที่ 80 ดอล ก็ตกประมาณ 2,700 กว่าๆตอนนั้นก็คือค่าสอบขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็รอบแรกเราก็ไม่ผ่านได้ 142 ส่วนรอบ 2 เนี่ย อยู่ที่ 80 ดอลเหมือนกัน เราเงินเป็นเงินไทยก็ตกประมาณ 2,800 กว่าบาท แต่ว่ารอบนี้เราผ่านนะคะ เราได้ 105 150 มั้ง เราได้ 150 เดี๋ยวเราจะขึ้นคะแนนไว้ให้ดูนะคะ ค่ะ ต่อไป RLA นะคะ เราสอบ 3 รอบกว่าจะผ่านนะคะทุกคน ก็คือรอบแรกเนี่ยอยู่ที่ 80 ดอลประมาณ 2,600 กว่าบาท รอบแรกเราได้ 140 ไม่ผ่านนะคะ essay ได้ 0 นะคะ แล้วก็รอบ 2 เนี่ย 80 ดอลอยู่ที่ประมาณ 2,700 กว่าบาทนะคะ เราได้ 142 ก็ไม่ผ่านนะคะ รอบ 3 เนี่ยเราก็ 80 ดอลเหมือนกัน อยู่ที่ประมาณ 2,700 กว่าบาท รอบนี้เราได้ 140 145 พอดีเป๊ะเลยนะคะทุกคน essay ได้ 3 เต็ม 6 นะคะ แล้วก็วิชานี้เนี่ยที่เราผ่านวิชา RLA เนี่ย เราพึ่ง essay เป็นหลักเลย เพราะเราไม่เก่ง reading นะคะ ส่วนหนังสือ GED ที่เราใช้นะคะ เราใช้หนังสือเล่มนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะ ค่าหนังสือ GED นะคะ เราซื้อมาประมาณ 600 กว่าบาทนะคะ ของ Kaplan นะคะ แล้วก็ค่าชีตสรุป GED นะคะ ชีตวิทย์นะคะ ก็คือ ร้านแรกที่เราซื้อนะคะ 400 บาทนะคะ แล้วก็เราก็ไปซื้ออีกร้านก็ 200 บาทนะคะ รวมทั้งหมดเป็น 600 บาทค่ะ แล้วก็ค่าชีตสังคมค่ะ ร้านแรกเราซื้อที่ 119 บาทนะคะ แล้วก็ร้านที่ 2 ที่เราไปซื้อก็คือ 400 บาทนะคะ แล้วก็ร้านที่ 3 ที่เราซื้อก็ 150 บาทค่ะ ส่วนชีต RLA นะคะ ก็ร้านแรก 400 บาทนะคะ แล้วก็ ร้านที่ 2 นะคะ ก็ 350 บาทนะคะ ต่อไปค่าคำศัพท์ GED นะคะ เราก็ซื้อ 3 ร้านเหมือนกันค่ะ ก็ร้านแรกเนี่ย เราซื้อมา 65 บาทนะคะ แล้วก็ ร้านที่ 2 เราซื้อมา 100 บาท ร้านที่ 3 เราซื้อมา 180 บาทค่ะ ส่วนค่าติวนะคะ เราติววิชาวิทย์ แล้วก็ติว RLA นะคะ ส่วน Math กับ Social ที่เราอ่านเองค่ะ วิชาวิทย์เราก็ติวไปทั้งหมด 2,500 บาท แล้วก็ RLA นะคะ เรา ติวกับพี่เบล 2,800 บาทนะคะ แล้วก็ ติวกับพี่ลินลินนะคะ คอร์สวิดีโอนะคะ 1,490 บาท แล้วก็มีคอร์สวิดีโอ essay กับพี่ลินลินอีก 890 ค่ะ เราถ้าใครจะติว RLA นะคะ เราแนะนำให้ติวกับร้านพี่ลินลินนะคะ พี่ลินลินสอนดีมากค่ะ แล้วก็ค่าสอบ Ready Maths นะคะ เรา สอบ Ready นะคะ เราสอบ Ready Maths เราสอบ 2 รอบนะคะ ทั้ง 2 รอบก็คือ 120 รอบละ 120 บาทนะคะ ส่วน Science เนี่ย เราสอบรอบเดียวนะคะ Ready นะคะ เราสอบ Ready ไป 150 บาท แล้วก็ Social Study นะคะ เราสอบ Ready ไป 3 รอบนะคะ ก็ค่าสอบ Ready เนี่ยก็ 3 รอบก็คือ รอบละ 170 นะคะ แล้วก็ RLA ก็คือ เราสอบรอบเดียวนะ RLA อ่ะเอ้ยไม่สิ RLA เราสอบ 2 รอบ Ready ใช่ RLA Ready เราสอบ 2 รอบก็คือรอบละ 170 เหมือนกันนะคะ ก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เราสอบไปก็ตกประมาณ 30,000 กว่าบาทนะคะ เดี๋ยวเราจะ คิดข้างๆให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูนะคะ โอเคค่ะ ก็ คลิปนี้ก็ถ้าเพื่อนๆทุกคนจะสอบก็ คิดดีๆก่อนให้รอบคอบนะคะ คือเรานะคะเป็นตัวอย่างกับคนที่อาจจะยังไม่ ได้ลาออกจากโรงเรียนนะคะ เพราะว่า GED ส่วนใหญ่เนี่ยหลายๆคนที่ออกมาทำคลิปเนี่ยก็แบบจะบอกว่าสอบตอนลาแบบลาออกแล้วก็อ่านหนังสือสอบใช่ไหมแต่เราสอบแล้วก็เรียนไปด้วยของโรงเรียนจนตอนนี้สอบผ่านแล้วก็ยังไม่ได้ลาออกจากโรงเรียนนะคะทุกคน ค่ะ เราก็สอบไปด้วยแล้วก็เรียนในโรงเรียนไปด้วยนะคะ จนตอนนี้สอบเสร็จแล้วก็คือยังไม่ได้ลาออกจากโรงเรียนเลยค่ะ ค่ะ ก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังจะ สอบ GED นะคะ หรือกำลังจะตัดสินใจอยู่นะคะ ก็ขอให้ใช้ดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็ ไปตัดสินใจดูได้นะคะ ว่าจะสอบหรือไม่สอบนะคะ ว่า GED เนี่ยก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ข้อดีเนี่ยก็คือทำให้ประหยัดเวลานะคะ แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเรียนม.ปลายได้เยอะเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ข้อเสียเนี่ยก็มีนะคะ ก็คือมหาลัยในไทยส่วนใหญ่นะ ก็คือจะเอาคะแนนรวม overall 4 วิชานะคะ 660 นะคะ ซึ่งเราก็ไม่ถึงนะคะ เราได้ 608 นะคะ ค่ะ แล้วก็แบบคะแนนรวม 4 วิชานี้ต้องได้ 660 แล้วก็แบบแต่ละวิชาบางมหาลัยก็ require ว่าเอา 165 ขึ้นไปด้วยนะคะ ค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองตัดสินใจดีๆนะคะ ในการสอบนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ หลายๆคนไม่มากก็น้อยนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย